สายหมันเพิ่นเอาไปก่อนนะพี่น้องโตบักใหญ่มัน สำบายดีตอนแรงๆพี่น้องมื้อนี้กะแม่น้องโซกะมาให้พี่น้องมากะมีพ่อน้องกิฟแม่น้องกิฟแล้วกะพ่อน้องโซกเพิ่นแล้วกะหลานไส้ผู้หนึงพี่น้อง มื้อนี้กะสิลงก้นมันพี่น้อง ตอนแรกนี่กะสิลงก้นมัน ก่อนไปนี่กะแม่น้องโซกก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซกที่แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้แม่น้องโซกเนาะพี่น้องไปนี่กะสิออกก้นมันต้นพี่น้องหันพ่อน้องโซกเพิ่นกะถือกะคูน้ำส่วนแม่น้องกิฟกับพ่อน้องกิฟเพิ่นกะ อันย่างก้อนเลยพี่น้องไปติดตามรับชมไปน้ำกันตอนนี้กะออกมาหอนให้เลยพี่น้องหันกะ แม่น้องกีบกับพ่อน้องกีบเพิ่นแล้วกะน้องกีบส่วนน้องโซ่เพิ่นกะนอนพี่น้องแล้วกะให้ร้านทรายเพิ่นกล้วยหั้นนะ
อ่ะขุดมันพี่น้อง
ก้นมันก่อนพี่น้องวันนี้กีบกะ
มาเด้อ เห็ดของเด็ก
ขนาดว่าอยู่ให้นี่กะยังใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องเพราะฉะนั้นกะบ่ต้องคิดว่าเพิ่นหนาวส่ำใดนะ ทั้งลมทั้งอันนะพี่น้องอากาศก็เปลี่ยนเรื่อยๆอยู่พูนแล้วไล่พัดลมหอยคอพี่น้อง
นี่มันออกมาแล้ว แหน่ดึงออกละ
เดี๋ยวหาก้นมันก่อนบัดนี้
นั่น
ดินก็เป็นเป็นก้อนนี่
อู้บ่คืน
บ่ขึ้นพอน้องโซเพิ่นว่ามันแหน่นพี่น้องดินมันแข็ง
พอได้อยู่ดอกสำเนาะ เอา
เจาะเจาะให้พ่อ
ผู้ดึงเจาะผู้ดึงไงเอา คันงัดมันก็บ่ขึ้นเนาะ
งัว
นี่ มันอยู่เลิกพี่น้องดินกับดินแข็งแข็ง มันบ่คือดินทั้งบ้านแม่น้องโศกไหน ทั้งบ้านแม่น้องโศกน่ะสิเป็นดินอ่อนดินพงนะ นี่เขาต้องเลยแบบโจ้ก้นหอบเงาพี่น้องแล้วก็โอ้ยงาใหม่ก็เลย โจ้ออกงอบเฮางอบหอบเงานี่ แล้วเขาก็จะงัดนะ นี่ ก็เรียกว่าพอน้องโศกเพิ่น อันงัดขึ้นพี่น้อง ปุ่น ขนาดจอทำนั้นยังบ่อยากขึ้นได้เพราะว่าเพิ่งความมันแหน่นติ หัวกะใหญ่อยู่พี่น้อง
เอาไปงานก่อนเนอะ เออเนอะ มาไฟมา
อุ้ยดินกระ แข็งตรงๆพี่น้อง โอ้ มันเป็นก้อน บอกว่ามันขึ้นยากคือใช้เนาะ หัวมัน แต่ว่าหัวกะโลกอยู่ไหน หักตีแต่ว่ากดยากพี่น้อง ปลาลิ้นมันแข็งนะ
บ่ขึ้น
อืม เพื่อสิขึ้นความเพิ่นยากพุ่นนะ
โอ้ดีแนวจนอยากไป
ปาดเงานี่พี่น้อง พุ่น
งัดมาเบิ่ง มือดึงเบิ่ง
พอน้องกีเพิ่นจัดการเงาใหญ่
ปาตก
พุ่น
นี่ขึ้น
ว้าว
ขึ้นมา ขึ้น นั่งนี่นี่นั่งอื่น
นักน้ำขี้ดินพอน้องกีเพิ่นว่าพี่น้องเงาบักใหญ่หัวบักใหญ่พี่น้อง
มันมันขึ้นง่าย รอบแรกง่าย ต่างแล้วว่าผับไกลนะ
หัวไง โอ้ยตัดละ
บ่ขึ้น
โอ้ย
งอดเด้อไม่งอดเด้อ
งอกได้ลูกเอ้ย
นักขี้ดินพี่น้องบ่แม่นนักหัวมันดอกอันนี้นะ พวด ถือแล้วเงาใหญ่กะใหญ่ถือลกกะตัวลกพี่น้อง พุ่น ตัวนี้ถือว่าสมควรพี่น้อง
เด้อท้องเงานั่น ไหม
ฮะ
มีใช้มาท้องเงานั่น
มันได้เหี่ยง
กิบ
พี่ช้างเกาะ
ปีนขึ้นไปยังนั่น
พี่ช้างเกาะอันเบานะ
บ่ได้ยิน
เที่ยง
เพิ่นว่าเพิ่นเก่งเพิ่นว่า เพิ่นขึ้นกกไม้ได้เพิ่นว่าเพิ่นเก่ง เก่งที่จะสิตก
คนได้แบบ แข็งร้าย ไว้ไว้คนจีนนั่น เร่งงับเร่งดับอยู่เลยฮะ เบิ้ง
ทางน้องกิบก็เอิ้นอีเพาะเพิ่นบ่
นี่คือเบเรื่องก็เรื่องก็ ไหน เวียดนามนะน้ำเนินนั่น น้ำถึงก็มี
ขาดกระไร นี่พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำเลย มันก็เอาขึ้นบ่ทันแล้วดอกพี่น้องก็ยังหลายเติบอยู่เบื้องนั้นก็บ่ทันเอาขึ้นเบิดหั้นนะ อย่ามันค่ำพี่น้องออกก่อนเดี๋ยวยังสิสอนปลาอีกนะพอได้เมื่อกินแดงก็ออกมาหอดเที่ยงเลย พุ่นเอื้อยเราป้อนข้าวหลานป้อนข้าวลูกเพิ่น
บอลไปแล้วมันเนาะ
ลากินข้าวกับหนังละ
หา
ลากินข้าวกับหยังค่ะ
เอาป้ามาสิดู
กับปลา เดี๋ยวลงสอนก่อนพี่น้องวันนี้มันสิค่ำ ลงมาหอดไฟล่ะส่วนแม่น้องกีบแล้วก็ตึกสิลุงพี่น้องแม่น้องโซก็สิแก้ร่างนะ เดี๋ยวแก้ร่างก่อนบัดนี้
ไล่ไล่มือไล่
โอ้ยหนาวเด้
พูดไล่
พี่น้องเพิ่นก็แก้ร่างบางอย่างนี่สายมันเพิ่นเอาไปก่อนนะพี่น้องโตบักใหญ่มัน
มาเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยว
ว้าย มาเบิ่งใกล้ๆล่ะมาเบิ่งใกล้ๆปลาพี่สังอันนี้นะ ว้าว
โอ้
จับดีๆเด้มันดีดงน้ำเด้ ข่อยสิลาบจะได้บ่แดง ปลาจิ้วง่ายบ่ยาก
ได้บ่ ได้บ่เอาขึ้นมา มันพี่น้องมันแม่น้องโซ่กับมันมื้อนี้
ก็มีอีกตัวหนึงเฉยเนาะ
ปลาพี่สัง
แบบเบี้ยวน่ะ
เอาแม่แล้วลูกเด้อ
นั่งก่อนนั่งก่อนอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแกเบิ่ง
เอาแม่แล้วลูกเด้อ
พี่น้องพี่ แกแก
ใส่ใส่ไปไปโชคเอาไปโชค
เอาบ่ละ ฝุ่นน้องโซ่เพิ่นก็ห้องมาพี่น้อง เพิ่นก็ตื่นน้ำ ว้าว หมานคักหมานแน่พี่น้องฟินนะ นี่น้องโซกเพิ่นก็เอาบ่ละ เออฮันเล่เพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง ของแม่น้องโซกตัวนี้ตัวนี้ของแม่น้องกีบว้าวใหญ่คือกันหมานพี่น้องหมานมื้อนี้เออมาแรงนี่มีอาหารดีแน่นอนพี่น้องแม่น้องโซกอะเดี๋ยวสิสอนอีกวันหนึงพี่น้องไล่บ่ได้ก็คือสิพอแล้วบัดนี้เพราะว่าตะเวนก็ยับลงยับลงเลยนะเพราะว่าญาติมันค่ำนะพี่น้องเดี๋ยวสอนอีกก่อนคันบ่ไล่แล้วก็เมื่อบัดนี้
ตำกระโตนไล่ไปหาได้อีก
น้องป้ากะแม่น้องโซกะขึ้นมาแต่ไฟแล้วพี่น้องเดี๋ยวเมื่อก่อนมันนี่พี่น้องมันสิค่ำเดี๋ยวเมื่อพ่อแม่น้องโซกอยู่เฮือนพุ่นเด้อพี่น้องเด้อบาแม่น้องโซกสิได้เมนูหยังบ่แลงพี่น้องตอนนี้กะแม่น้องโซกก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องอากาศหนาวพี่น้องแม่น้องโซกก็ได้อาบน้ำก่อนตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็คือก้อยปลาพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องโซกไปล้างปลาก่อนพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวไปล้างก่อนบัดนี้ล้างก่อนว้าวปลากะล้างสะอาดเลยเดี๋ยวขูดเกล็ดมันออกก่อนอุ้ยทางบ้านแม่น้องกีบเพิ่นเอิ้นปลาเกล็ดแหลบนี่แต่ว่าทางบ้านแม่น้องโศกน่ะเอิ้นว่าปลาจีนเขาเอิ้นปลาจีนนี่แม่น้องโซกะคุณเขียวซอเกล็ดปลาพี่น้องส่วน
ชูเวอร์ตะปั่น
เอื้อยกะแม่น้องกีบเพิ่นกะครัวครอบครัวพี่น้องซอยกันเฮ็ดมันจังได้กินไว้หั้นนะอากาศก็หนาวเผาแล้วเผากินส่วนเอื้อยกะแล้วก็ครัวครอบครัวพี่น้อง
ชูเวอร์ ข่อยรับหน้าที่นี่ฮู้บ่พี่น้องข่อยหนาวข่อยจิเป่ากองไฟ
แผนการสูงเนาะแม่น้องกีบนี่ก็เลย
เฮ้อบ่แม่นบ่น้องข่อยได
โซเอเอพุ่นเอาออกมาน้ำมันหนาวปลากะแม่น้องโซกะซอเก็ตเรียบร้อยเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่ขี้ใส่หยังเรียบร้อยเดี๋ยวแซะเอาสีนมันก่อนมันนี่เดี๋ยวแซะเอาปลามันก่อนหมากะจังแม่นเฮาพี่สัง ซี้นก็เอาออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่วนหัวนี่ก็สิต้มพี่น้อง เดี๋ยวพักก่อน หัวปลากับพักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่วนน้ำต้มก็เอื่อยแล้วข้างไว้เดี๋ยวถ้าแต่มันโพดก็เอาไปใส่ ข่อยก็สิซอยซีดมันก่อนบัดนี้เดี๋ยวซอยก่อนบัดนี้ พอแล้ว หม้อกระโพดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาซะก่อนปรุงกะปรุงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเอื้อยเพิ่นปรุง มันโฟดพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวไปซอยซีนก่อน โอ้ยลมโวยโอ้ยเย็น ทั้งน้องโศกอะเอิญนะพี่น้องสงสัยอยากนอน ได้บักหลายเติบพี่น้อง เอากระหลายเลยเนาะก็ปลาสองตัวเนาะ เดี๋ยววันนี้กะสิมักบักนาวก่อนบัดนี้เบิ่งหมอก่อน ปาดพุดละ
ซิมก่อนซิมก่อน
เอื่อยเพิ่นซีม
โอ้ ข่อยใส่อันขี้มันไหม
แซ่บบ่ พวน
ขมอำลำจะหน่อย
พังแต่เสียงพี่น้อง โอเค เดี๋ยวปรุงก่อนบัดนี้ปรุง พี่น้องตำอิดก็ว่าแม่น้องโซกสิเฮ็ดก้อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าให้พ่อน้องกีบเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าพ่อน้องกีบเพิ่นเฮ็ดแซ่บนะอีกอย่างก็แม่น้องโซก็บ่เคยเฮ็ดก้อยปลาอันนี้จักเทื่อนะแล้วก็อยากเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องแล้วก็เรียนรู้ไปนำเพิ่นแล้วก็ ถ้าว่ามีอีกครั้งหน้าก็แม่น้องโซก็สิได้เฮ็ดเป็นนะพี่น้อง คนเฮาก็ต้องเรียนรู้ก่อนจั่งเป็นพี่น้อง
ใส่ผักก่อน มะนาวมะนาว มะนาวน้อยผมจัก แป้งโน่ มะนาว เรียบร้อย มาก่อน
ตอนนี้ก็พ่อน้องกิฟเพิ่นก็คั่นพี่น้องคั่นบักนาวแหละ แม่น้องโซกะเบิ่งวิธีไปพี่น้อง คนเฮาก็ต้องเรียนรู้ก่อนหั้นนะจังสิรู้จังสิเป็น
เบิ่งแบบบ่แม่น้องโช
แม่นเบิ่งแบบ โอ้ทางน้องกิฟก็อยากกินน้ำเพิ่นว่า
คั้นก่อนมัน คั้นต้อง
น่ะ
ยา
นี่ก็ คั้นน้ำบักนาวออกพี่น้อง
เป็นต้องยาเสื้อตรง
จากเฮาคั้นเอาน้ำมันน้ำบักนาวออกแล้วเฮาก็มาคั่วพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแจ่วนะ ตอนนี้ก็น้ำแจ่วเฮาก็พดแล้วพี่น้อง
นี่สิได้ปรุงก่อนบัดนี้
เดี๋ยวสิได้ปรุงก่อนเดี๋ยวปรุงก่อน แจ่วก่อน
น้ำกะทิ
อันนี้คือน้ำบักนาวเด้อพี่น้องอันใดก็คือน้ำกะทินี่
กะน้ำกะทิเนาะ
ว้าวแจ่วเฮา
น้ำน้อยพอละ
น้ำน้อยนะเฮ็ดได้บัดนี้
น้อยก็น้อยนี่แหละ
อืม หน่อยแล้วมันจังแซ่บนี่ก็ตักถ่ายเลยพี่น้อง เพราะว่าอยากกินข้าวแล้วนะ
โอ้ย
อีกอย่างมันก็หนาวลมมาโห้ยๆอยู่
ข้าวกินข้าวนอน
เฝ้ากินเฝ้านอนแม่น้องกิฟเพิ่นว่าปลาก่อนมานี่ เราสิทำการก้อย แม่น้องโศกนั่งเบิ่งวิธีเราก้อยพี่น้อง เพราะว่าอยากคู่นะ ทำการปรุงบัดนี้
มาปรุงแต่หึงงงไหมมา
ปรุงไม่มีเสื้อคนลายนะ
ปรุงเฮากะบ่ทันใส่ได้เพิ่นว่าเพราะว่าเฮา เผื่อไว้เด้
เสื้อเท่านี้แหละ
ก็ขัวก็เป็นว่าบอก
เหลือเพิ่งนอปรุงไปแล้วเลย
เป็นเธอคนร่องคนร่องก็ไปกินกับแจ่
ก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแรกแม่น้องโซกมื้อนี้กะ ต้มปลา เมียงปลาแต่มีปลาสิก้อยก็ได้กลายเป็นเมียงพี่น้องเพราะว่าพอน้องกิ๊บเพิ่นเฮ็ดหั้นนะ แล้วก็มีผักต่างๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำแม่น้องโซกเด้อ
แซ่บ
แซ่บต้องจำกับแจวพี่บนแซ่บ
ตุ้มนี่ละเนาะ
อืม แซ่บพี่น้อง
มันแปลงเพื่อนอันนั้นมั้ง มันแปลง
ตอนนี้กะแม่น้องโศกกะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อแม่น้องโศกใหม่ผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโชคเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป